Cheesecake ช่วงถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง
อยากบอกว่าวันนี้นะคำถามของเราเนี่ยเป็นคำถามที่น่าตื่นเต้น มากพูดถึงเรื่องน่าตกใจแล้ว อยากรู้ว่าสาวๆเนี่ยมีใครมีเรื่องน่าตกใจอะไรมาเล่าให้ฟังไหม
ตกใจเหรอ เปิดประตูไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบถอดกางเกงเรียบร้อยแล้วกำลังแบบว่ากำลังจะทำธุระแล้วก็มองไปเห็นตุ๊กแกตัวเขานี่ แล้วก็ออกมาแบบว่าไม่ใส่กางเกง จริงๆอยู่ในบ้าน
ข้างนอกตกใจกว่า
ตูเคยเจอแมลงสาบอยู่คอนโดใช่ไหมเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เจอแมลงสาบแล้วก็ปิดประตูแล้ววิ่งออกมาแล้วไปนอนในรถรอเพื่อนมาช่วย
มาที่คำถามของเรากันดีกว่าค่ะ ให้ทุกๆคนเนี่ยลองจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยกำลังหลงทางอยู่ในถ้ำอันมืดมิด และในขณะนั้นเองมีค้างคาวตัวหนึ่ง บินมากระซิบอะไรบางอย่าง คิดว่าค้างคาวตัวนั้นจะพูดอะไรข้างๆหูคุณ
เรามาดูเลยดีกว่าว่าแต่ละ choice อะอยู่ที่ โรงเรียนเกอรี่แกง choice แรกนะค้างคาวมากระซิบข้างหูว่า เธอฉันรู้ทางออกล่ะ ข้อ 2 เธอ ฉันช่วยนำทางออกให้เอามา ข้อ 3 พยายามหาทางออกดูนะ ข้อ 4 เธอคงจะออกไปจากที่ไม่ได้หรอกนะ ทำไม My Dad ถึงตอบข้อ 1 คะ
ก็รู้สึกว่าค้างคาวมันน่าจะแบบว่าอยู่ในถ้ำนานน่าจะแบบรู้นะว่าทางออกอยู่ตรงไหนเลยแบบมาบอกเราเห็นเราหลงทางอะไรอย่างนี้
ใครเอาข้อ 2บ้าง
มีโซโอเยอะเลย
น้องฝ้าย
ก็หนูคิดว่าค้างคาวมันแบบว่าเหมือนเป็นเจ้าที่แล้วอะเป็นแบบคนในพื้นที่
เดี๋ยวเจ้าที่นั่นแหละฉันคาดไม่มีผิด ถ้าฉันถามจากน้องฝ้ายฉันต้องได้อะไรประมาณนี้ค้างคาวเป็นเจ้าที่
น่าจะแบบชำนาญทางอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าพาเราออกไปอะไรเงี้ยมากระซิบข้างหู
เอาคนที่ตอบฉีกกว่าคนอื่นทั้งหมด มิ้นคะ ตอบว่า
ข้อสี่เหตุผลง่ายๆเลยคือ ไม่ชอบค้างคาวอ่ะ มันแบบดำดำบินบินเดี๋ยวพอมันแนะนำทางไปใช่ไหมมันต้องพาไปเจอเพื่อนมัน เพื่อนมันอีกเยอะแน่เลยอ่ะ ยอมหลงอยู่ในถ้ำดีกว่า แล้วพอสว่างนะเพื่ออาจจะมีคนหลงมาอยู่กับเรา หลงมาอยู่กับเรา พี่มีเราอาจจะแบบหน้าตาดีอยู่ในถ้ำกันสองคนโรแมนติกจะตาย
กันว่าข้อนี้นั้นหมายถึงอะไร และหมายถึง ปฏิกิริยาของคุณเมื่อเห็นคนอื่นเดือดร้อน มินจ๊ะสำหรับข้อหนึ่งหมายถึง คุณจะเอาตัวเข้าไปยุ่งเท่าที่เราพอจะรู้ นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งแต่คุณเนี่ยจะไม่พยายามเอาตัวเองไปผูกติดกับปัญหาของคนอื่นนั่นเอง ต่อมา ข้อ 2 หมายถึง คุณคือมนุษย์พึ่งพาได้ และความหมายคือคุณจะคอยช่วยเหลือทุกๆคน แม้กระทั่งเอาตัวเองเนี่ยไปเดือดร้อนกับเขาคุณก็จะทำตรงไหมจ๊ะ
ตรงค่ะ
เบล
อย่าไปเป็นผู้พึ่งพาให้ใครเลยเจ๊ขอร้อง เบลเอาจริงเบลพึ่งพาตัวเองเหอะจริง
ไม่แต่ต้องบอกว่าเบลเนี่ยเป็นคนดีคนนึงนะ เป็นคนที่ถ้าใครมีปัญหาในชีวิตจริงที่เราเจอเบลก็จะไปช่วยเหลือเขา
แต่
เขามีปัญหาเท่าไหร่ปัญหาเขาจะมากขึ้น ข้อสามเพื่อนๆทางบ้านเลือก และหมายถึง คุณเป็นคนเคารพในเสรีภาพของฝ่ายตรงข้าม ถ้าใครมาปรึกษาคุณ คุณก็จะให้คำปรึกษา แต่ถ้าเขาเนี่ยไม่ได้มาบอกอะไรคุณ ไม่ได้มาเล่าอะไรให้คุณฟัง คุณก็จะอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ถือว่าเป็นเรื่องของเขาเอง และข้อสุดท้าย หมายเลข4หมายถึง คุณเป็นคนที่โหดมาก เพราะว่าคุณเนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยแล้ว คุณเนี่ยยังคอยขัด เมื่อคนเหล่านั้นพยายามจะแก้ปัญหาอีก
โอ้ย
จริงอ่ะ
เฮ้ยพี่มีเป็นคนอย่างเงี้ยเลิกคบเราไม่เป็นคนโหดใช่ไหมน้องๆ
ไม่ใช่
ฮะไม่คนเข้าข้างเลยอ่ะ
ใจเย็นๆ สาวๆ แต่ละคนรวมไปถึงเพื่อนๆ ทางบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าคำถามที่เราเอามาให้เล่นนี้นะคะ เป็นคำถามจิตวิทยา ไม่ได้หมายความว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนที่ตอบข้อ 4 แนะนำเลิกคบค่ะ
มิ้นไม่ใช่บางทีอ่ะที่บอกว่าไม่อยากจะเข้าไปช่วยเพราะว่าตัวเองอาจจะช่วยเหลือตัวเองก่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้
ติดตามให้ได้ในครั้งหน้านะคะ ว่าเราเนี่ยจะมีคำถามอะไรมาถามกันอีกกับช่วง
ทายใจสายสตรอเบอรี่
ตอนนี้เราไปพบกับผู้โชคดีที่รับ gift set จากรองเท้านักเรียน Girly Gang และเสื้อสวยๆ จากทางรายการค่ะ
และนี่คือรายชื่อ 5 ผู้โชคดีที่ตอบคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า เมื่อเห็นคนอื่นเดือดร้อน สาวคนไหนพึ่งพาได้มากที่สุดคำตอบก็คือพิงค์ก็ได้รับของขวัญจากทางรายการไปนะจ๊ะส่วนคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าเมื่อเกิดปัญหาสาวคนไหนคิดว่าตัวเองไม่เคยผิดข้อ1จูนข้อ2พิงค์ข้อ3เบลข้อ4มินส่งคำตอบมาที่ www.strawberrycheesecake-tv3.com อาจได้รับของขวัญจากทางรายการไปนะจ๊ะนี่รองเท้ากับเสื้อด้วย
สาวๆเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมสนุกวันนี้รายการเนี่ยหมดเวลาลงแล้ว
โอ้ยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายทุกคนเพราะพี่โจอี้เนี่ยนะยังอยู่กับเราอีกตั้งหนึ่งอาทิตย์แน่
เดี๋ยวนะ พี่โจจะค้างที่หนองแขมอีกอาทิตย์นึงเลยเหรอ ทำไมต้องย้ำล่ะทำไมต้องย้ำเดี๋ยวทางบ้านก็รู้ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้เจอพี่โจอี้ออกก็แค่นั้น
อ๋อโอเค เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปเนี่ยนะ เราก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Something Boudoir Strawberry Shop Dog Original
ขอบคุณค่ะ และต้องขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆ จาก Index Living Mall
และของตกแต่งสวยๆ จาก B Train ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 10 โมง
ทางทีวีสีช่อง 3
กับรายการ
Strawberry Cheesecake
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
บาย
รักได้ไหมที่ฉันเป็นฉัน ลองค้นหาความฝันด้วยความมั่นใจ ได้ไหม เข้ามาในโลกของฉัน